สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมงวดประจำวันที่ 16 มกราคม 2564 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลของวันที่ 15 กันก่อนนะคะสำหรับของวันที่ 15 เนาะพี่น้องจ๋าสำหรับของวันที่ 15 นอยเฉพาะกิจออก 156 นะคะ ตารางมานะคะ 1 มาหลักร้อยเนาะแล้วก็ 6 มานะคะ แต่ว่า 5 ไม่มีเนาะเราก็หลุดไปนะคะ 5 6 เราไม่มีนะคะ มีแต่ 5 4 เนาะ ส่วน 93 นะคะ ล่าง 93 ตาราง 3 มานะคะ เรามีแต่ 95 เนาะอันนี้ก็หลุดไปนะคะ พิเศษนะคะ 445 นะคะ ตาราง 4 มาเนาะถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะพี่น้องจ๋า45 มี 54 นะคะ เข้าที่ตัวกลับนะคะ ส่วนล่าง 77 เนาะเด่นที่ 7 มานะคะ ที่มีเครื่องหมายเนาะบอกว่าใครอยากนำไปวิ่งไปรูดก็ทำเครื่องหมายไว้ให้นะคะสำหรับ 2 ตัวเนาะแต่ 8 ไม่มานะคะ77 เข้านะคะ พี่น้องจ๋าเข้าชุดกันกันเบิ้ลเนาะ77 เข้านะคะ ส่วน VIP นะคะตอง 2 2 ก็บมาเด้อพี่น้องจ๋าส่วนล่าง 17 เนาะ17 มาตารางนะคะ พี่น้องจ๋า17 มาตารางนะคะ น้องแอดก็ย้ำเสมอนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับให้จับในตารางด้วยนะคะ ส่วน VIP เนาะ944 ล่าง 44 นะคะ อันนี้มา 2 เด้งเลยนะคะ พี่น้องจ๋าตัวที่เน้นด้วยเนาะ เท่ากับวันนี้เข้าไป 5 คู่นะคะ ตาราง 1 นะคะ แล้วก็ตัวเจาะเนาะ VIP บนล่างพิเศษบนล่างนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามฮานอยสูตรมัดรวมของช่องพนิดาด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เราไปตามต่อกันของวันที่ 16 เนาะวันนี้นะคะ ของวันที่ 16 นะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าอาจจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ ทำไปตามสูตรแล้วก็นำมาแบ่งพี่ๆนะคะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ สำหรับตารางเนาะมาดูตารางกันนะคะ ตารางก็จะมี5นะคะ อันนี้ปรับสูตรใหม่นะคะพี่น้องจ๋าลองสูตรใหม่นะคะไม่ใช่ชุดจับบินนะคะชุดจับบินเดี๋ยวพักไว้ก่อนเนาะ ก็จะมี5มี2มี7นะคะ มี0แล้วก็มี8นะคะแต่ถ้าใครอยากนำไปวิ่งไปรูดเนาะ สามารถนำ5หรือ0ไปวิ่งไปรูดได้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะไม่ว่าจะเป็น3ตัวด้วยเนาะ เรามาดูตัวที่เจาะเนาะ ตัวที่เจาะก็จะมี52นะคะ04นะคะถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อพี่น้องจ๋า27นะคะ10 73นะคะ แล้วก็84เนาะ6คู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูชุดกันนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี15อย่าลืมนะคะตัวไหนถ้ามี9นะคะอย่าลืมกลับหัวนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องจ๋า96 64แล้วก็58นะคะมี58ขอการเบิ้ลชุดหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าการเบิ้ลที่00นะคะ วันนี้เบิ้ลมาให้คู่เดียวเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เน้นกันนะคะ อันนี้คือแอดชอบส่วนตัวนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบก็คือ52 27นะคะ73นะคะส่วนชุดกันเด้อพี่น้องจ๋า15แล้วก็64นะคะ64นี้กลับหัวเป็น94ด้วยนะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ เป็น66ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คำนวณมาเนาะอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ